อยากผ่านเกณฑ์สร้างรายได้จากคลิป reels เช็คด่วน ใครที่กำลังทำคลิป reels นะคะ แล้วก็อยากผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้เร็วๆ อย่าลืมเช็คโปรไฟล์ Facebook ของตัวเองด้วยนะคะ ว่าปลอดภัยหายห่วง หรือว่าเคยมีการละเมิด ผิดกฎชุมชน ติดเหลือง ติดแดง หรือเขียวผ่านตลอด วันนี้ขิมจะพาไปดูวิธีเช็คนะคะ
เริ่มต้นที่เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานะคะ กดที่ดูแดชบอร์ด เลื่อนลงมาหาคำว่าการแนะนำโปรไฟล์เนี่ยนะคะ เข้าไปแล้วเขาจะบอกเลยนะคะว่าโปรไฟล์ของเราแนะนำได้เนื้อหาเหมาะต่อการแนะนำไม่มีการละเมิดแบบนี้คือเขียวผ่านตลอดนะคะ กดเข้าไปที่ดูสถานะบัญชี ถ้าเจอคำว่าไม่พบปัญหาในบัญชีแบบนี้ก็คือปลอดภัยหายห่วงค่ะ เราสามารถกดดูประวัติการจำกัดที่เราเคยทำผิดกฎได้นะคะ เขาก็จะแจ้งรายละเอียดทุกอย่างเลย
ส่วนใครที่กดไปแล้วนะคะ พบว่ามีปัญหาบัญชีติดสีเหลืองสีแดง ถ้าเข้าไปลบได้ก็ให้เข้าไปลบคลิปที่มีปัญหานะคะ ตามคลิปที่ขิมเคยลงไว้ให้นะคะ ส่วนอันไหนที่ลบไม่ได้หรือว่า Facebook ลบไปแล้ว เราก็ปล่อยผ่านนะคะ แล้วก็พยายามทำให้ถูกลงคลิป reels บ่อยๆ สม่ำเสมอ แล้วก็ไม่ให้ผิดกฎอีก แค่นี้เองนะคะ